เอาละครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้จับสไปโนเอาไว้นะครับซึ่งเป็นลูกสไปโนอ่าจับได้เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ยากเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าพวก ไดโนโดเซอร์นะครับจะ เริ่มใหม่เลยนะครับผม ตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตสักระยะหนึ่ง เอาเนื้อธรรมดาไปกินเนื้อน่องออกมาพี่ต้องการใช้งาน แต่ว่าเราสามารถที่จะฝากเนื้อน่องเอาไว้ได้นะครับโดยการให้เนื้อธรรมดาอยู่ด้านบนนะครับมันก็จะกินแต่เนื้อธรรมดา โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสานต่อภารกิจจาก part ก่อนนะครับ ซึ่ง part ที่แล้ว เรายังขาดอาวุธเหล็กนะเราจะมาต่อกันใน part นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาดิโลเรากลับบ้านด้วยครับ ตามมาลูกศิษย์ตามพี่มาเลย ฆ่าโดโด้ด้วยฆ่าโดโด้ด้วยเกะกะ เดี๋ยวบริเวณนี้ถ้าผมได้ไดโนเสาร์สักสองสามตัวผมก็จะยึดได้แล้วครับ ไม่น่ายากเท่าไหร่ ช่วงแรกๆที่เรามาเล่นเราอาจจะตายบ่อยหน่อยเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ไดโนเสาร์มาเกิดมากมายเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันยังสู้ใครไม่ได้นะมันยังหนีอยู่นี่หว่า เดี๋ยวต้องพามันไปเก็บบ้านครับ มันน่าจะสู้ใครไม่ได้ตอนเนี้ย ไปไปพวกเราทุกตัวกลับบ้านกันดีกว่า พากลับไปบ้านให้หมดเลยโอ้โหน่ารักว่ะ ลูกสไปโนโคตรน่ารักเลยอะ ดูดิแต่ชื่อมันบังไงเอาชื่อออกดีกว่าเออน่ารักมากๆเลยครับ สดๆตามมาตามมาตามพี่มา มาตรงนี้มาตรงนี้ มันวิ่งค่อนข้างจะช้าไง คอมปี้ของเราทุกตัวก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีแก๊งโดโด้กับโดดูอยู่ด้วย ไอ้นกนี้ต้องการ ธนูยาสลบในการจับผมยังไม่มีทีเดี๋ยวค่อยครับ โอเคทุกตัวกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว เหล็กเราน่าจะได้ที่จะ craft smithy ได้แล้วมั้งตอนนี้เรียบร้อยครับครบแล้วครับผม smithy ของเราตอนนี้ยังขาดไม้เดี๋ยวเราต้องการไม้เพิ่มเติม ทุกตัวอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปหาไม้ เอาไม้มาให้พี่เรียบร้อย craft smithy เลยครับ ทีนี้เหล็กที่เหลือเราก็จะสามารถที่จะ craft อาวุธเหล็กได้นะครับผม ไม่น่ายากเท่าไหร่ ตอนนี้บ้านผมค่อนข้างจะคับแคบ ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยขยายเอาเท่านี้ไปก่อน เอาเท่าที่พออยู่ได้แล้วกัน วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค วางไว้ตรงเนี้ย เพราะยังไงเตียงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง ใส่เหล็กเข้าไปก่อน มาดูกันว่าเรา craft อาวุธอะไรได้บ้าง ตอนนี้หอกต้องการเหล็กถึงสิบอันเลยทีเดียว เราน่าจะ craft ได้แค่ pickaxe อย่างเดียวนะครับผม ไม่เป็นไร เอา pickaxe ก่อน เหล็กเหล็กเหล็กใส่ไปแล้ว ขาดหนัง หนังมีเยอะแยะมากมาย เอาไป เรียบร้อย ได้อาวุธเหล็กแล้วนะครับ ผมจะเน้น speed เป็นหลักนะ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ เอา speed ไปก่อน pickaxe เหล็กมาอย่างเดียวก็พอแล้วครับ หาเหล็กง่ายครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะไปรวบรวมเหล็กนะครับ ฟาร์มเหล็กกัน ตอนนี้ด้านนู้นนะครับ มี airdrop ลงมาครับผม น่าสนใจทีเดียวครับ สีม่วงครับ อาจจะเป็นโอกาสดีที่ทำให้เราได้อาวุธแจ๋วๆนะครับผม ไปดูกันดีกว่า แล้วก็มีลิงหน้าตาประหลาดอยู่ตัวหนึ่งด้วยครับ มันคือลิงอะไร โอ้ เป็นลิงเด็กครับ ไม่เอา ตรงนี้ต้องรีบวิ่งไปหา airdrop ก่อนครับผม สำคัญมากๆ อย่าเพิ่งหายนะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วทันไหมทันไหม อุ้ยทัน โอ้โห ได้ของดีด้วยครับ สุดๆ ของดีมามากมาย โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวค่อยไปดู ตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยไง ผมไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันในบ้านนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง อยากได้ที่สุดก็คือหอกเหล็ก ปิรันย่ามา โอ้โห โอ้โห แม่งปิรันย่านี่กัดโคตรแรง มาดิ กูตีละมึง หนีเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนตีแล้วหนีว่ะ ปลาปิรันย่า โอ้โห เรียบร้อย ตาย achievement นี่เวลามันขึ้นมันน่ารำคาญว่ะ นี่ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป อู้แจ๋วเหรอ มึงอะแจ๋วเหรอ ได้เนื้อปลามด้วยครับ มา มา ตีกระบาลให้ละ มาดิ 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 อื้อ เมื่อวานเราไม่มีอาวุธไง วันนี้มีอาวุธแล้วเว้ย ตี แน่เหรอ แน่เหรอ ฮะ ตายหมดแล้วมึง มาดิ มาเลย สู้ตาย สู้ตาย ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะนี่ขอบอกว่าแป๊บเดียวนะ มันกัดเราตายเลยครับ กัดแรงมากๆ อันนี้ผมใส่เสื้อหนังไง โอเคอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำพวกเกราะเหล็กด้วยครับ ถ้าเป็นไม่ได้ แต่ว่าเรายังไม่เจอหินที่ว่าให้ธาตุเหล็กเยอะๆนะครับ โอเค ไปดูอาวุธกันดีกว่า เราได้อะไรมาบ้าง เมื่อกี้เราได้ปืนมา เราได้ปืนมาด้วยนะฮะ ปืนอย่างดีเลยครับผม แล้วก็มีบวก โอ้โห ระดับสีแดงเลยครับ อย่างดี แล้วก็มีกางเกง กางเกงนี้เป็น <laughs> กางเกงแบบว่าต้นไม้ เอาต้นไม้มาทำอ่ะ ไม่เข้ากันเลยครับ แล้วมีหอก โอ้โห โชคดีต้องได้หอกครับ เป็นหอกระดับ mastercraft ด้วยครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ผมได้เกราะเหล็กโดยที่ไม่ต้องทำเลยครับ ชิวๆมากมาย มีปืน โอ้โห ได้ปืนมาแบบว่ามีลูกกระสุนมาให้พร้อมครับ สุดยอดเลย แล้วก็มียาลอสลัสนะครับ ใช้ในการดำน้ำด้วย โอ้โห ลูกดอกยาสลบอีก สุดๆเลยครับ แต่กางเกงมันจะไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคได้อยู่ไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ไอเต่าตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวลเก้าสิบไม่เอา ตอนนี้ผมต้องการสามขาวครับนี่ครับดีโลครับสีขาว ทำไมทำไมทำไม ล่วงไป จับอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ผมต้องการแก๊งดีโล เลเวลเท่าไหร่ก็ได้ไม่ซีเรียสใส่เนื้อปลาไปแล้วกันให้ลองมันกินเนื้อปลาบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง มาดูกันว่าเนื้อปลามันจะขึ้นดีหรือเปล่า เนื้อน่องไปไหนหมดแล้วไม่รู้น่าจะเน่าหมดแล้วมั้ง ก็ขึ้นโอเคอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อปลามันจะขึ้นเท่าๆกับเนื้อธรรมดานี่แหละที่ผมไปอ่านที่อัปเดตนะครับ น่าจะพอๆกัน ไอหินพวกนี้มันไม่เหมือนหินกับโหมด หลักเลยครับไม่เหมือนกับ map ปกตินะครับผม ถ้า map ปกติมันน่าจะโอเคกว่านี้ผมจะดูเข้าใจไง นี่มันเป็นหินกึ่งๆขึ้นสนิมแล้วก็ไม่มีธาตุเหล็กด้วยครับ เหล็กหายากมากๆครับก้อนหินก้อนนี้ มันต้องเป็นก้อนหินเนื้อเนียนๆสี เรียบๆขาวๆอ่ะตัวนั้นน่ะให้เหล็กเยอะ ผมก็ยังหาไม่ได้เลยวันนี้เดี๋ยวต้องไปหาแล้วครับวันนี้ ต้องวิ่งไปหาพื้นที่ที่มีหินตัวนี้ให้ได้ ไม่แน่ใจว่าทางด้านนู้นมีหรือเปล่านี่นี่นี่หินหินแบบนี้น่าจะมี นี่เลยครับนี่ใช่เลยครับต้องหาหินแบบนี้เท่านั้น หินเรียบๆแบบนี้มันจะมีเหล็กเยอะโอเค หลายอันอยู่ตอนนี้ได้มาแล้วครับ เข้าบ้านกันดีกว่า ตอนนี้เราน่าจะต้องรีบทำกางเกงให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าไม่เข้ากันเลยครับผมโอ้โห คนละเรื่องคนละราวเลยนะ หลอมเหล็กก่อนดีกว่า แต่ชุดเกราะได้มาหลายอันเลยครับ อย่างดีพลังป้องกันเยอะด้วยครับพลังป้องกันสามร้อยกว่าโน่โอ้โหหมวกไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวเราเอาของที่ไม่ได้ใช้เก็บก่อน สร้างอาวุธไปด้วยดีกว่ามั้งอาวุธมีแล้วเหลือแต่อะไรอ่ะเหลือแต่ขวาน ทำขวานอีกอย่าง ชุดเกราะเหล็กตอนนี้กางเกงทำได้หรือยัง กางเกงตอนนี้เหล็กไม่พอแล้วก็ขาดไฟเบอร์ ไฟเบอร์เราน่าจะพอมีอยู่ครับขาดแต่เหล็กหนึ่งอัน หลอมได้หรือยังจะได้ใส่กางเกงให้มันสมส่วนหน่อย ได้แล้วครับโอเคอยู่ครับผม ได้กางเกงใส่แล้ว กางเกงอันนี้มันไม่เข้ากันไงถ้าใส่เป็นเซตก็ต้องเป็นเซตไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะต้องอัด damage ไปที่ หนึ่งพัน นะครับ ก่อนที่จะถึงเลเวลตันผมต้องได้ damage ที่ หนึ่งพัน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราใช้หอกแล้วมันไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับเราจะไปหา หินก้อนเนียนๆเดี๋ยวผมจะวิ่งหาแถวนี้แหละ ผมเชื่อว่ามันต้องมี ในบริเวณนี้ เชื่อเลยมีแน่นอนก้อนนี้ก็น่าจะได้ ได้ปะ ไม่ได้ครับต้องเป็นก้อนเรียบๆเนียนๆเท่านั้น นี่นี่นี่เจอแล้วครับ ก้อนแบบนี้เลยอย่างนี้ให้เยอะนี่ครับผมได้มาสามอัน เราต้องฟาร์มเหล็กจากก้อนเล็กๆแบบนี้ไปก่อนแต่ถ้าใครเจอหินก้อนใหญ่ๆสีทองตัวนั้นจะเป็น แหล่งแร่เหล็กเลยครับ สุดๆอันนั้นได้เยอะสุดๆแล้วก็มีสไปโนด้วยครับโอเค อันนี้สไปโนตัวพ่อเลยนี่หว่า เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่า ผมน่าจะจับมันได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมันใกล้ๆกันเลยดีกว่าผมไม่กลัวมันแล้วครับตอนนี้ผมมีทั้งชุดเกราะเหล็กแล้วก็มีปืน ลูกสลบอย่างดีครับผมอันนี้ไม่ธรรมดา ชิวๆแน่นอนยิงไปก่อนเลยเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ จับตัวใหญ่เลยครับ ตอนนี้เราต้องหากองทัพใหม่เลยนะเพราะว่า เราไม่มีกองทัพแล้วครับผมมาเลยเพื่อนมาเลย พี่ชิวๆอยู่แล้วน้องแล้วก็มีท่าน้ำแข็งด้วยครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ท่าน้ำแข็งโหด ชิวๆเพื่อนชิวๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ็งเจอพี่แน่น้อง ล่วงยางล่วงยางยังไม่ล่วงครับยังไม่ล่วง เดี๋ยวหล่นแน่เดี๋ยวหล่นแน่หนียัง เดี๋ยวไอ้ตัวน้ำแข็งนั่นเดี๋ยวผมจับมันด้วยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันเลเวลเท่าไหร่ คอมปี้จะเอาคอมปี้จะเอาล่วงไปแล้วครับสไปโนล่วงแล้วครับเหลือแต่คอมปี้คอมปี้มาเลยเพื่อนมาเลยไอ้น้องมาเลย พี่สบายสบายตอนนี้พี่อาวุธครบมือไม่กากเหมือนเมื่อวานแน่นอน เอาเนื้อธรรมดาไปแล้วกันตัวนี้เลเวลเจ็ดสิบห้าครับได้อยู่ แต่ถ้าได้เนื้อน่องจะดีมากเดี๋ยวให้มันหลับไปก่อนแล้วกัน ผมจะมองหาตัวที่มีเนื้อน่องก่อนตอนเนี้ย ไอ้เคเคมีป่ะ เข้าไปฆ่าไอ้เคกันดีกว่าไม่แน่ใจว่าไอ้เคมีไหม อันนี้พาราซอ พาราซอไม่น่าจะมีพาราซอมันจะมีแต่ตัวที่เป็นเด็กนะครับเมื่อวานผมไปดูย้อนคลิปแล้วตัวที่เป็นเด็กจะมีปิรันย่ามาปิรันย่ามาเลย ไอ้เคนี่แหละ รู้สึกว่าจะมีอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ เดินแทงหางเลยครับสบายๆไอ้เคกระจอกมาก ได้เนื้อน่องมาแล้วครับแต่ได้มาแค่สองอัน ไอ้สไปโนน้ำแข็งตัวนั้นไม่แน่ใจว่ามันเลเวลเท่าไหร่ ถ้ามันเลเวลไม่เยอะผมน่าจะจับมันได้อะ โอเค เอาทีละตัวแล้วกันครับเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีแซลมอนแซลมอน เดี๋ยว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 จัดการไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวต้องเอาเนื้อแซลมอน เนื้อแซลมอนก็จับดีใช้ได้ครับ ล่าเนื้อแซลมอนกันดีกว่ามามาพี่ชิวๆน้องวันนี้น้องเข้ามาเลยกระจอกมาก สบายสบาย ปลาแซลมอน มีหลายตัวเลยครับตรงนี้ โอเค เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วนี่นี่นี่ ไม่ได้เลยต้องใช้ pickaxe ถึงจะได้ครับ ตีไป ได้มาสองอันได้อยู่โอเค ไปใส่ให้สไปโนกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะตื่น ค่าสลบมันลงช้าครับเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ปกติเอาไปหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันไป เป็นไงเพื่อน ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ครับขึ้นเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวสีฟ้านี่ดีกว่าว่าไอ้ตัวสีฟ้านี่มีเลเวลเท่าไหร่ ผมว่าผมน่าจะได้เปรียบในการจับมันนะผมยิงมันจากตรงนี้ก็น่าจะได้ เพราะไอ้ตัวสีฟ้านี่ถ้าเราได้มันมานี่โหดมากๆครับ บอกเลยว่าโหดสุดๆผมยิงโดนมันไปแล้วครับ เดี๋ยวมันต้องมาแน่นอนตอนนี้มันน่าจะลุยกับปลาปิรันย่าอยู่ สบายๆชิวๆ ไอ้เจ้าตัวนี้มันหายใจในน้ำได้ครับไม่ลำบากเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยลงไปล่อมันมา ไม่รู้มันกัดตัวอะไรมันวนหาอะไรมันวะ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับโอ้โหโดนจังๆครับอุ้ยก่อแตกครับผมโอ้โห ตายหาเลยครับโอ้โหโหดว่ะ ไม่ไหวโอ้ยมันกัดทีเดียวก่อแตกเลยว่ะ โอ้โห กัดสองทีตายเลยครับ ทีแรกก่อแตกหมดทีที่สองตายเลื่อนลงแบบ high speed มากนี่เนื้อน่องในนี้มีลืมเอาออกโอเค ถ้าเราจับสไปโนตัวนู้นได้ผมก็ไม่มีที่ขี่อยู่ดี เพราะยังไม่ได้ทำ แต่ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่ เอาไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเพราะว่ายังไงมันก็ไม่กัดพันเดียวกันอยู่แล้วครับ ขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่นะเรื่อยๆ เบอร์รี่ดำก็ไม่มีน่าจะอยู่ในน้ำ เมื่อกี้เราตายแถวๆนี้แหละ โอ้โหตอนนี้มันไปถล่มบ้านเราแล้วครับผมสวยแล้วครับ คือตอนนี้ผมหาอุปกรณ์นะครับตั้งนาน แล้วก็ไม่ทันระวังครับมันไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเจอกันเพื่อนแป๊บเดียวครับเรามีลูกกระสุนปืนอยู่ครับมีแค่สี่นัดนี่เหรอ อ๋อมีห้าสิบสี่โอเค โอ้เป็นกัดลูกสไปโนกูไอ้เวน reload ถือว่า reload โอ้โหยัดเป็ดไม่ reload อีก แม่งเอ้ย มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็วลูกมา มามึงมาหากูดิมาแม่งบังอาจฆ่าลูกกูตายหาเลยโอ้โห แม่งกัดลูกสไปโนเราตายหาแล้วครับ โอ้เละเทะตุ้มเป๊ะบ้านกูไอเวรตะไลมาทางกูด้วยโอ้โหบ้านกูพังหมดแล้วมั้ง มามายังวะ แม่งเอ้ยมึงคิดว่ามึงแน่เหรอ โอ้โห โคตรโหดเลยกองทัพไดโนเสาร์ผมตายยกบ้านเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายไว้ไม่ทันพอดีไปดำหาของอยู่ ตายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียวครับผม ยิงมันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องฆ่ามันให้ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวขอ up speed รัวๆเฮ้ยแมงป่องโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแม่งเอ้ยไม่ทันตั้งตัว จะหลับหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เฮ้ยยังเหลือคอมปี้ว่ะ โอ้ยคอมปี้ยังเหลือครับ มีดีโลตาย มีแบทแอดมาฆ่าดีโลอีกโอ้โห อยู่ไหนวะ คือตอนนี้ถ้าใครอยากจะเล่นใน map ตัวนี้นะครับแบบสนุกสนุกผมแนะนำให้ ถอนพวก mod แอนนูนากิอะไรพวกนี้ออกไปก่อนนะครับไม่งั้นจะยากเกินไปจนกว่าเราจะฟาร์มของได้ระดับหนึ่งเราถึงค่อยลงนะครับผม อ่าไม่งั้นยากแน่นอนครับ เพราะลำพังตัวปกติเราพอสู้ได้ไงแต่ถ้าเป็นพวก badass พวกนี้มันโหด เราต้องมีเกราะแล้วก็อาวุธที่ดี ผมยังไม่ได้ craft พวก สามสิบซีซีมาใช้ไง ตายยากด้วยครับผมโอ้โหยิงหลายทีแล้วครับไม่มีเลือดออกเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่ทีมันจะตายเนี่ย โหดสุดๆไปเลยครับตัวนี้ up speed ก่อน speed รัวๆเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไอตัวผู้ชายนี่รู้สึกว่ามันวิ่งช้าจัง ขนาด speed ก็พอๆกับตัวผู้หญิงช้ากว่าตัวผู้หญิงเยอะเลย ไม่ไม่ตายง่ายว่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องล่อมันไปทางอื่นแล้วครับเดี๋ยวมันมาถล่มบ้านผม แล้วก็ไปดูสไปโนด้วยว่าเป็นไงตื่นหรือยังไม่รู้ มันไม่ตามมาโอเคได้อยู่ อย่าให้มันตามมาก็พอละ เมื่อกี้ก็มัวแต่ไปงมหาของตั้งนานสไปโนทำไมไม่กินอะไรเลยวะเนี่ย เบอร์รี่ดำไปก่อนแล้วกัน เกือบตื่นแล้วครับเหลือแค่ร้อยกว่าเท่านั้นเอง ใกล้จะจับได้แล้วครับอีกนิดเดียวครับผม เดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน ผมว่ายังไงเราก็ต้องจับสไปโนตัวนี้ได้ ถึงเราจะเสียลูกสไปโนไปแต่เราก็ยังมีสไปโนตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวมึงโดน ต้องตอนนี้ต้องหาไดโนเสาร์ที่ขี่ได้ให้ไวที่สุด เรียบร้อยครับจับได้แล้วครับ อ่า มีเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้ มีเลเวลเป็นหนึ่งร้อยสิบสองเลือด สามพันหกร้อยสี่สิบ damage หนึ่งร้อยหกสิบหกเฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับผมโอ้โห ยังไม่ทันไรครับมีการชาร์จกันแล้วครับ ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยพี่ช่วยอยู่น้อง ฆ่ามันดิมึงไม่ต้องมาหันมามองหน้ากูฆ่ามันเลย รัวๆเลยอย่าไปยอมแพ้มัน ทำไมมึงทำไมเฮ้ยทำไมมาดิ มามาต้องคอยช่วยอยู่เป็นระยะครับ มามา เรียบร้อยไอ้ badass ไอ้กระจอก ไอ้ศาสตร์แม่งฆ่าไดโนเสาร์กู โอ้โหสไปโนเราสุดโหดครับไม่ธรรมดา อัพเลือดก่อนเลย ทีนี้เราก็ได้ตัวโหดมาแล้วครับ เลือดไว้ที่ห้าแสน โอเค damage damage รัวๆไปเลย ทีนี้ก็ไม่มีใครทำอะไรผมได้แล้วครับบริเวณเนี้ย ผมสบายๆชิวๆแล้ว stamina สามพัน speed Damage เอาไว้ที่สองหมื่น คือเมื่อกี้เดิมๆเราก็สามารถฆ่าแบทแอดได้อยู่แล้วไง บวกกับการช่วยเหลือของผมผมไปแทงตูดเป็นระยะทำให้ไอ้เจ้าสไปโนน้ำแข็งมันไม่ค่อยได้กัดนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ ลูกศิษย์เราตัวนี้ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดีน้องเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเฮ้ยเป็นตัวเมียว่ะ ตัวเมียชื่อว่า เลดี้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวชื่อให้ตั้งดีกว่าคิดไม่ออกต้องตั้งชื่อให้เหมาะวันนี้ไปกลับบ้านกัน มีตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่แล้ว อันนี้คือซากศพของพวกดิโลอะไรพวกนี้นะครับที่เราจับเอาไว้ตายหมดแล้วครับผม โอ้โห เฮ้ยตามมาดิเฮ้ย ผมต้อง ขอแสดงความเสียใจกับทุกๆคนด้วยนะครับผมไม่สามารถจะรักษาชีวิตลูกสไปโนไว้ได้เนื่องจากว่า ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้มันเดินมาถึงบ้านจังหวะที่ผมไปงมหาของอยู่ไง ทำให้ผมไม่ทันระวังแต่ถึงมันเดินมาตอนผมอยู่ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีสไปโนตัวนี้เมื่อกี้เราก็ตายไปแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสั่งสไปโนของเราเนี่ย aggressive เอาไว้เพื่อป้องกันไดโนเสาร์นะครับมาบุก อ่าทุกตัวจะ aggressive เอาไว้เลยครับ เพื่อความปลอดภัย นั่นแหละถล่มมันให้หมดจัดการแซลมงแซลมอนอะไรเนี่ยซีลาแคน โอเค ดีมากดีมาก คือบริเวณนี้ไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้ว <laughs> ที่รู้ๆสบายสบายเลยชิวๆ เมื่อกี้ด้านนู้นมันมีสคาโนพิษด้วยนะครับผม แต่ว่า เราไม่น่าจะจับมันได้ เพราะว่าผมไม่มียงมียาอะไรเลยครับ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงเราเดินบนน้ำมั้ง ฟาร์มเหล็กก่อนดีกว่า ฟาร์มเหล็กอีกสักนิดสักหน่อย เมื่อกี้ที่เกาะที่แตกไปมันเป็นเกาะกระจอกมันเป็นเกาะพวกชุดหนังครับไม่ใช่ชุดเหล็กชุดเหล็กเรายังอยู่ แต่แค่ว่าไอ้เจ้าสไปโนน้ำแข็งเมื่อกี้มันกัดทะลุไง กัดทะลุชุดเกาะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้เข้ รอบกัดเหรอรอบกัดเหรอวะฮะมา กระจอก พวกขี้รอบกัด นึกว่าจะแน่อ่อนเอ้ย มันปอมาโอ้โหตอนนี้มีบวกหมดเลยครับ ไดโนเสาร์บวกหมดเลยอะ ทำไมมันบวกหมดเลยวะ มันมีบวกห้าบวกหกบวกสี่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ น่าจะเป็นเพราะมอดแอนนูดากิ ได้เหล็กมาเพียบเลยครับผม ต้องการหนึ่งร้อยอัน มีให้พี่ไหมพี่ขอหนึ่งร้อย โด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 ดูเต็มไปหมดเลย โดดูนี่ถ้าเราได้ใส่ชุดเกราะนะไม่ธรรมดาครับขอบอก ไม่ใช่กระจอก อยู่ในเกณฑ์โอเค คิดว่าตอนนี้เหล็กผมน่าจะเพียงพอแล้วแหละเอาแค่นี้ก่อนครับ ไม่ต้องเยอะมาก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วไปบ้านกัน ตรงนี้แซลมอนเยอะสุดๆเลยครับ หลายตัวมากเลย แต่มันต้องใช้ pickaxe ในการเก็บ เนื้อแซลมอนนะถ้าเราใช้หอกอะไรพวกนี้มันจะได้เนื้อธรรมดาครับเป็นเนื้อปลาธรรมดาไง นกตอนนี้ก็จำเป็นนะ เฮ้ยด้านนู้นมีแมงป่องพิษด้วยครับ เรามีเนื้อเน่าไหมอะ เนื้อเน่าเนื้อเน่าเนื้อเน่า เนื้อเน่าเราไม่มีแต่เราน่าจะแยกเนื้อให้เน่าได้เดี๋ยวผมจับแมงป่องเลยดีกว่าครับ โอเค จับแมงป่องพิษดีกว่าไว้ใช้งานไว้จับสัตว์ เดี๋ยวต้องบอกให้สไปโนเราหยุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายหมด ใจเย็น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 เพื่อน ใจเย็นใจเย็นตามพี่มาใจเย็นแล้วตามพี่มาพี่จะไปจับแมงป่อง โอ้โหมีทั้งแมงป่องมีทั้งสไปโนว่ะ แมงป่องมันหลับไม่ยากหรอก แต่มันเป็น badass นี่ถ้าไม่เจอ สามสิบซีซีนี่อาจจะยากอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องรีบฟาร์มของแล้วก็ craft อุปกรณ์ในการทำ สามสิบซีซีให้ไวที่สุดเลยครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่าแมงป่องอะ ไปไหนแล้ววะ ผมเห็นแมงป่องพิษอะ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยมันหลบมันแอบ มันไปแอบอยู่หลังหินครับผม ได้อยู่ชิวๆครับ ไม่น่ายากเท่าไหร่ สบายสบายเพื่อนมาเลยเพื่อน เราไวกว่ามันเยอะ หลับไปแล้วครับโอ้โห สองดอกสลบสบายสบายเลเวลเก้าสิบห้า จับง่ายมากมาย แต่ค่าสลบมันลงไวมากๆครับ บอกเลยว่าลงไวมาก เดี๋ยวเรานะครับจะต้องแยกเนื้อให้เนื้อเน่าไวที่สุดครับผม วิธีการแยกเนื้อก็คือกด control ค้างไว้ก่อนครับแล้วก็ลากออกมาครับผม control ค้างไว้แล้วเราก็คลิกลากออกมาเพื่อให้มันเน่าไวนะครับอ่า ตัวนี้มันจะชอบกินเนื้อเน่า จับไม่ยากเท่าไหร่ แยกมาเลยครับ ใช้เนื้อปลาก็ได้เนื้อธรรมดาก็ได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อแซลมอนจะใช้จับแมงป่องได้หรือเปล่า แยกมาเลยครับ ตัวนี้มันไม่เกินหนึ่งร้อยอันอยู่แล้วครับเนื้อเน่าแป๊บเดียว เราจับได้อยู่แล้วสบายๆชิวๆ ก็ในส่วนของโหมด The Center นะครับที่ผมลงโปรเจกต์นี้ผมจะไม่มี ไม่มีการวางสคริปต์นะครับผมจะเล่นอะไรผมจะเล่นไปตามธรรมชาติผมเจอตัวอะไรผมจับตัวนั้นผมไม่มีการวางว่าวันนี้ผมจะไปจับตัวนี้ตัวนั้นอะไรอย่างนี้ผมยังไม่มีนะครับ นอกจากว่าตอนไปท้ายๆประมาณ อี พี ที่ ห้าสิบ หกสิบ อะไรเงี้ยเราได้ทุกตัวแล้วเราเริ่มโหดแล้วเงี้ย เราก็อาจจะวางโปรเจกต์ไปจับตัวโหดๆกันประมาณนั้นครับผมแต่ช่วงแรกๆนี้ผมไม่มีการ วาง step อะไรทั้งนั้น ผมเล่นไปแบบสดๆเจออะไรก็ทำไปแบบนั้นครับผม เนื้อน่องยังไม่เอ้ยเนื้อเน่ายังไม่ได้เลยครับเดี๋ยวใส่เนื้อแซลมอนให้มันกินก่อนแล้วกันเอาแซลมอนไปแดกก่อนไหม อ่ะกินไหมเนื้อปลาแซลมอนอ่ะ ลองดูดิ เหมือนมันจะไม่กินเดี๋ยวฝากเนื้อไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเนื้อปลาเน่ายากครับ ต้องเป็นเนื้อธรรมดาเนื้อธรรมดาเน่าไวกว่า ไปตื่นไอ้โอ้โหชิบหายหลับเลยครับ โอ้ไม่ทันดูว่ะ ตายแน่นอนเลย หลับยาวเลยครับผมโอ้โห ตอนนี้ผมก็ยิงมันหลับไปอีกรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็ฝนตกด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับมันตื่นไวสุดๆเลยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มียาฟ้าไง ผมเล่นใช้ยาฟ้าเคยครับพอมาใช้ยาเขียวลืมไปเลยครับ โอเคเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวมันหิวแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันครับโอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาที่จะใส่อาหารนะครับให้แมงป่องเราแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เนื้อน่องมาหนึ่งร้อยอันแล้วนะครับบับเข้าไป เป็นไงบ้าง ขึ้นรัวๆครับสบายๆชิวๆเรียบร้อยโอ้โห ง่ายมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ที่ขี่ผมยังไม่มีนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้คราฟอะไรเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเรียนรู้นะครับ การคราฟพวกหอกพิษอะไรพวกนี้ผมไปเรียนรู้มาแล้วนะครับแต่ต้องใช้พวกแอนูนากิแมทริกพวกนี้นะครับ workbench พวกนี้อ่าในการสร้างแล้วก็จะมี คกในการใช้ทำยาฟ้าผมก็เรียนรู้มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ